เอาไอ้หนูลงไปทำอะไร มาลูกมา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 โอ้ช่วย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 โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตัวเปียกหมดเลย เปียกมาลอกมาแลกเลย ไปเช็ดตัวก่อนเช็ดตัวก่อนแต่เช็ดตัวเช็ดตัวลูกเช็ดตัว เอามาเช็ดตัวก่อนเช็ดตัวก่อนเช็ดตัวแล้วค่อยไปนะลูกเนาะเนาะ โอ้ตัวเปียกหมดเลย จ้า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 เดี๋ยวเช็ดตัวอย่างเดียวเช็ดตัวแล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยเนาะ เช็ดตัวแห้งก่อน ตกน้ำเลยเหรอลูก ไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไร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  ไม่ทำอะไรลูก ไม่ทำอะไรลูกไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร อาจารย์ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร เช็ดตัวอย่างเดียวเช็ดตัวอย่างเดียว แต่ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่มีอะไรหักใช่ไหม โอเคเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูปีกดิ โอ้ปีกยังเปียกอยู่เลย เช็ดก่อนเช็ดก่อนเช็ดก่อน มาดูปีกข้างนี้หน่อยสิ โอเคไปไปเดี๋ยวปล่อยแล้วปล่อยแล้วไปได้แล้วลูกไปได้แล้ว ไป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 ปล่อยปล่อยปล่อย ไปลูกปลาบินไปได้แล้วลูกปลาบินไหวไหมเนี่ย บินไหวไหมลูก บินไหวไหมลองดูสิ ลองขยับปีกสิ ลองขยับปีกสิ ขยับปีก ไหวไหมลูก เอาไปไหวไหมหรือลูกนก มีใครมารับไหมลูก โอ้ใช่พวกไหมนะไม่ใช่มั้ง เอาไปบินไหวบินไหวแล้วไปเลยลูกไป ใช่ไหมใช่เสียงพวกหนูไหม ฮะบินไม่ไหวหาที่เกาะกันไหม ใครมา แม่มาป่ะ หนูลูกนกป่ะเนี่ย หรือนกโตเปียกน้ำปลาล็อกปลาแลก หนาวสั่นเลย ไปบินไหวก็ไปเลยนะลูกนะ ไปเลยไหมล่ะ หนาวอยู่เลยโอ้โหไม่รู้ว่าแช่ตั้งนานตั้งเมื่อไหร่เนี่ยเนาะ ไหวไหมลูก ถ้าไหวก็ไปเลยนะลูกนะ ไซปีกไซหางซะให้แห้งเลยลูก เร็วก่อนที่ฟ้าจะมืด ไหวยังบินได้ยัง เขายังช่วยยังลูก ไหวไหม บินได้แล้วก็ไปเลยนะ โอ้ตกอยู่นานไม่รู้นานแค่ไหนเนี่ย หางยังไม่คลี่เลยลูก เอาให้แห้งให้ดีก่อน แล้วค่อยไปเนาะ สลัดให้ดีสลัดให้ดี หางยังไม่คลี่เลยลูกเดี๋ยว บังคับทิศทางไม่ได้ <laughs> งั้นเกาะตรงอื่นก่อนแล้วกันเนาะ เกาะนู้นก่อนไหมอ่ะไป เกาะตรงนี้ก่อนไปไป ไหวแล้วค่อยไปเนาะ ขนยังเปียกอยู่เลยนะ นั่นใช่พวกมารับไหมนะ ฮะ ใช่พวกหนูมารับไหมนะ ใช่เสียงพวกไหมนะ ใช่เปล่า ให้ขนแห้งก่อนค่อยไปนะเดี๋ยวไปปีนตกตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวแมวกิน ไหวยัง ไหวยัง เหนื่อยใจเต้นตุบๆเลยเมื่อกี้อยู่กับมือ อ้าว ไหวยังลูกไหวแล้วไปเลย ไหวยังอ่ะ ไหวยัง กลางหางได้แล้ว หางกลางได้แล้วค่อยชั่วแล้ว ตัวนี้เขาชอบมาเย็นๆครับมาจับแมลงกินที่สวนเนี่ย เห็นบ่อยๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ เด็กไม่นานก็คงไปได้ครับ เพราะว่าเขาตากขนจนแห้งเนี่ยแห้งเกือบจะสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะซุกไซขนเขาที่เปียกๆอยู่ เดี๋ยวเราก็ช่วยกันให้กำลังใจนะครับรอเขาจนกว่าเขาจะ สามารถบินได้ อีกไม่นานแล้วครับสังเกตจากหางนะครับที่แผ่ได้แล้วเมื่อสักครู่นี้หางยังเป็นก้อนๆอยู่เลยนะตอนนี้หางแผ่ได้แล้วเห็นไหมครับ นะไปแล้วโอเค นู่นแหละครับไปนู่นแล้ว โอเคเนาะ แล้วเขาก็ไปเป็นอิสระอยู่ในสวนของครู <laughs> โอเคครับบ๊ายบาย